ชมปดอมปดอมปดอมโอ้โหเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการคือเรื่องของเรื่องครับเมื่อ อี พี ที่แล้วครับผมเราได้ทำการแบบว่ารีวิวไก่ทอดครับผมในห้างอย่างเช่นแบบฟาสต์ฟู้ด เค เอฟ ซี อะไรต่างๆนานาอะไรอย่างนี้และทีนี้ครับผมวันนี้ครับผมเราได้ทำการทำตาม request ของเพื่อนๆครับซึ่งมีไม่กี่คนหรอกสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันน่าสนใจเว้ยคือเรื่องของกาแฟ หลายคนที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของกาแฟเนี่ยคือมันจะงงๆว่าทำไมราคามันช่างต่างกันลิบลับบางอันแม่งสี่สิบ หกสิบแม่งยันเป็นร้อยแบบร้อยร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งก็ไอสัตว์กาแฟปะวะไอ้เหี้ยและซึ่งผมก็เป็นคนกินกาแฟครับผมผมก็สงสัยเหมือนกันเว้ยแล้ววันนี้แหละครับเราก็ได้ทำการซื้อครับผมกาแฟมาหกยี่ห้อ โอ้โหคือทั้งหมดเนี่ยถ้ากินวันนี้ที่ผมกำลังจะกินอยู่เนี่ยคือเท่ากับดูดม้าสองตัว <laughs> วันนี้ครับผมก็เลยทำการรีวิวกาแฟครับผมแต่ว่าเราเอากาแฟที่มันแบบเหมือนคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วกันอีกหนึ่งประเภทของกาแฟที่คนชอบกินนะก็คือคาปูชิโน่เว้ยเออคาปูชิโน่กาแฟใส่นมนี่แหละที่คนไทยแม่งชอบผมก็เลยสั่งเป็นคาปูชิโน่ครับวันนี้เราเป็นคาปูชิโน่ร้อนเว้ย มันต่างกันยังไงวะไอ้อะคือจริงๆมันมีประวัติแม่งแหละเป็นกาแฟเมล็ดบราซิลปอร์โตริโกหายเหวชิลีเฮียอะไรเงี้ยนะคือเมล็ดจากขี้ของไอตัวเฮียตัวเอ่อตัวชะมดมันเยอะแยะมากมายเว้ยกาแฟบนโลกเนี้ยแต่กูจะตัดเขาเรียกว่าตัดทฤษฎีออกแม่งให้หมดเลยเอาลิ้นตัวเองกับจมูกตัวเองครับเป็นตัวแทนของคนที่กินกาแฟหนึ่งคนหนึ่งคนเท่านั้นนะครับผมซึ่งตัดสินเลยไม่ได้เอาละครับผมวันนี้ก็จะบอกก่อนว่าหนึ่งมี
ชะมดชะมดชะมด
Blue Cup ของ เอส แอนด์ พี ครับผมแล้วก็สองครับเป็น Coffee World อันนี้ยี่ห้อยอดฮิตครับผมยี่ห้อปตทครับผม <laughs> ยี่ห้ออเมซอนแล้วก็อีกอันหนึ่งครับอยู่ในปั๊มเหมือนกันยี่ห้อกาแฟยี่ห้อปั๊มบางจากนะครับ <laughs> อินทนินเขาเรียกว่าอินทนินเว้ยแล้วก็สุดยอดของความแบบกินแล้วมีความแอคอาร์สมาร์ทด็อกเอ้ยเอ้ยพอกินแล้วต้องแบบวันนี้มาทำงานเหนื่อยจังรอแฟนชีวิตดีๆอะไร <laughs> สตาร์บัคครับผมแล้วก็คืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกาแฟที่เหมือนแบบคนกินกาแฟก็กินกันเยอะนะ Coffee Bean เอาละครับผมเราเอางี้มาเราดมกลิ่นกันนะ Blue Coffee ครับซื้อมาในราคาเก้าสิบบาทไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าเก้าสิบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นหน่อยๆอ่ะพอได้อยู่อ่ะมันก็หอมนะ เหมือนมันมีกลิ่นนมเยอะอ่ะกลิ่นนมเยอะๆหน่อยอ่ะละมุนละมุนต่อไปครับเราดมกลิ่นของ Coffee World ดมหน่อย กลิ่นจะเข้มกว่านี้ว่ะกลิ่นเข้มกว่าโอ้โหยี่ห้อนี้แน่นอนกลิ่นมันนอนก้นไง โอ้โห โอ้โห โอ้โหเหี้ยเข้มชิบหายเลยสัตว์นี่กาแฟหรือยาบ้าเนี่ยโอเลี้ยงยกล้อชัดๆกลิ่นเนี่ยโอ้ใช่เลยเหี้ยโอเลี้ยงเข้มมากเข้มที่สุดเลยนมน้อยมากอ่ะแล้วก็ของอินทนินนะครับอินทนินคนอ่ะ โอ้โห โอ้โหเหี้ยกลิ่นแม่งตีขึ้นจมูกเลยอ่ะโอ้สงสัยลืมใส่มิกเซอร์ว่ะ <laughs> เอาละครับมาถึงยี่ห้อ Starbucks โอ้โห เจือจางกลิ่นไปทางพวกนี้ คือเหมือนมันจะใช้เมล็ดใกล้เคียงกันตามที่ผมแบบว่าเข้าใจนะและอันเนี้ยที่มันขายหกสิบหรือว่าอะไรได้อะแม่งอาจจะใช้เมล็ดที่มันใกล้ๆกันเว้ยคือถ้าใครรู้อ่ะก็เม้นบอกได้ครับคือผมตัดทฤษฎีออกเลยขี้เกียจไปค้นหาแล้วแล้วก็ต่อมาครับดมกลิ่นของ Coffee Bean Coffee Bean ก็ เออว่ะเออใช่คือต้องบอกราคาก่อนว่าอันเนี้ยเก้าสิบอันนี้
ร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาทอันนี้ถูกมากสี่สิบห้า
เท่ากันอ่ะสอง
เท่ากันครับสี่สิบห้า Starbucks ครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า จะน่าจะเป็นไซส์กลางนะไอ้ที่ใครใครไม่มีเงินเก็บนี่ซื้อไม่ได้นะ <laughs> Coffee Bean ครับหนึ่งร้อยสิบบาทเอาอย่างนี้ว่ะอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับเรามาชิมกันหน่อยดีกว่ายี่ห้อแรกครับ Starbucks ครับผมเราจะลองชิมกันเลย ไอสัตว์กาแฟหรือไข่เจียวหอยนางรมเนี่ย หอมและนุ่มละมุนลิ้นต้องบอกเลยว่าละมุนลิ้น
หน้าทำหน้าละมุนหน่อย โอเค
<laughs> ต่อไปครับ Coffee Bean จะมีความแตกต่างจาก Starbucks ขนาดไหนเดี๋ยวเราลองชิมดู อืม อืม มันจะมีความเหมือนแบบฉุนน่ะฉุนกาแฟและขมกว่า
อืม
Starbucks Starbucks จะมีความนวลมันจะมีความนวลกว่าครับเดี๋ยว
น้ำตัดหน่อย
เดี๋ยวขอกินน้ำเปล่าตัดก่อน ต่อไปครับผม Coffee World ในราคาหนึ่งร้อยสิบบาทอ่ะแล้วลองชิมดู โอ้โห คือถอดแบบมาจาก Starbucks เลยอะแม่งแทบจะแบบว่าส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยอะใช่เลยอะ ไอ้เหี้ยไม่ต้องนอนกันแล้วมั้งไอ้สัตว์วันเนี้ย โอ้ยเหี้ยแดกหกยี่ห้อบ้าบอคอแตกไอ้เหี้ยอันเนี้ยเหมือนสตาร์บัคมาก Coffee World นะครับเหมือนสตาร์บัคมากคือแม่งจะแบบละมุนลิ้นกลิ่นไม่ค่อยตีมากเท่าไหร่ต่อไปครับผม Blue Cup ของ เอส แอนด์ พี ครับเฮ้ยอันนี้กลิ่นกาแฟน้อยมากเลยนะ
เฮ้ยมึงต้องกินให้มันเปิดปากหน่อยเดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่ามีกาแฟเออเปิดปากหน่อยเออ
อืม อืม
โอ้โหชัดเลย
เฮ้ยตั้งแต่กินมาอันเนี้ยไม่ได้อร่อยนะแต่เหมือนรสชาติอ่อนที่สุดหอมน้อยที่สุดด้วยเหมือนกาแฟน้อยแต่นมเยอะเอออันเนี้ยคู่ขี้กันเลยมันจะมีความหอมของมันอยู่อะแต่อันเนี้ยเฉยๆนะผมเฉยๆมากต่อมาครับผมชาวลากย่าของเราเพื่อนเราตลอดการเดินทางโอ้โหเหี้ยอเมซอน แค่กลิ่นก็ผูยนอนอาทิตย์หน้า เอาละครับลองชิมดู
ดี
ไอ้เหี้ยเหมือนดูดม้าสองตัวแล้วก็ตบใบกระท่อมเข้าไปอีกอะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเข้มสัสๆคือกินแล้วแบบเหมือนเขาเอาเมล็ดกาแฟมาละลายแล้วมาเสิร์ฟเราเลยอะ คือมันจะมีความฉุนของเมล็ดกาแฟอยู่คือกินไปที่แม่งตีจมูกเลยมันจะไม่นวลเหมือนพวกนี้เออเว้ยแปลกดีเว้ยต่อมาครับกาแฟอินเทอร์นินกาแฟอินเทอร์นินครับอืม โอ้ยตีตีตีกาแฟอินเทอร์นิน อืม โอ้โหเฮีย อืมอันนี้ขนาดขปูมันนะเนี่ยถ้ากูแดกเอสเปรสโซ่ไม่เอาเม็ดมาให้กูแดกเลยไงวะ อันนี้อเมซอนว่าเข้มแล้วเพิ่มคูณสองเข้าไปครับผมของความเข้มคือถ้าใครขับทางไกลเนี่ยตอบโจทย์มากผมบอกให้เฮียกระทิงแดงชิดซ้ายไอ้สัตว์ ก็คือเราจะแยกประเภทได้เป็นอย่างนี้ครับส่วนไอ้พวกที่มันร้อยขึ้นอ่ะผมว่าเขาจะมีการคั่วเมล็ดกาแฟหรืออะไรบางอย่างถ้าใครรู้ผ่านมาดูคลิปนี้แล้วรู้ฝากให้ข้อมูลด้วยผมชิมอย่างเดียวใช้ลิ้นแบบปกติอะที่แบบไม่ได้มีแบบข้อมูลอะไรเยอะนะชิมปกติเนี่ยไอเนี่ยเออมันก็มีความแพงของมันอยู่แบบเหมือนละมุนลิ้นของมันอะมีความแบบหอมๆเนาะหอมๆไอ้พวกเนี้ยเหมือนกันหมดเลยแต่ไอเนี่ยจะไม่ค่อยมีความหอมอะไรเท่าไหร่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะส่วนไอ้สองยี่ห้อเนี้ย กูบอกเลยว่าอาทิตย์หน้ากูก็ยังไม่นอนกูจะอยู่แม่งอย่างเงี้ยแหละกูจะเล่นไพ่เล่นเกมของกูไปเรื่อยๆกูไม่นอนแน่นอนทีนี้เว้ยถ้าเรากินทุกยี่ห้อพร้อมกันเหรอพี่ <laughs> ได้ครับผมเดี๋ยวผมไปเอาแก้วแป๊บนึงปิ้ง มาครับผมเอาแหละคือผมมีความเชื่อว่ากาแฟแม่งก็คือกาแฟเว้ยมันไม่ได้มีเหี้ยอะไรที่แม่งต่างกันเยอะแยะมากมายหรอกแต่ว่าพอเรามากินแบบพร้อมกันเลยอะผมก็เลยคิดว่าถ้าเรากินพร้อมกันเนี่ยแม่งจะรู้แล้วข้อแตกต่างแม่งเห็นเลยว่าอะไรแม่งชัดไม่ชัดแต่ผมบอกไม่ได้นะว่ากาแฟอะไรแม่งอร่อยมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่าลิ้นคนอ่ะมันชอบยังไงแม่งก็แดกไปเถอะไอ้เหี้ยกาแฟแม่งก็คึกเหมือนกันอ่ะนอกจากมึงจะใส่ม้าไปด้วยนั่นแหละแม่งจะแตกต่างทันทีเพราะว่าแม่งจะไม่นอนไงกลางคืนแม่งก็จะแบบเหมือนเอาละเดินละหาโน่นนี่ซ่อมละ <laughs> ดีไงไอ้ที่อ่ะเราอยู่ในสังคมที่ต้องการความเท่าเทียมครับทุกคนผมจะทำการจับมือกาแฟทุกยี่ห้อรวมเข้าด้วยกันครับผมดูว่ามันจะมีรสชาติยังไงเรามาเป็นชนชั้นเดียวกันเถอะแพงใช่ไหมตาบัก สางามกอมอืม
โอ้ย
สังคมเรามันต้องเท่าเทียมเว้ยจะให้ราคามาแบ่งแยกไม่ได้หกยี่ห้อรวมกันในนี้ครับผมมี Starbucks Coffee Bean Coffee World เอส แอนด์ พี อะไรวะ Amazon
อินทนิน
อินทนิน เฮ้ย มันแบบว่าเหมือนแบบมันมีความแพงอ่ะมันมีความเวอร์อ่ะมันมีความแพงอ่ะทุกคน คือปิดท้ายคลิปกูก็ยังบอกอย่างเดิมว่ากาแฟก็คือกาแฟเว้ยเหี้ยแม่งอาจจะขายความบริการหรือว่าแพ็กเกจ
ร้าน
บรรยากาศในร้านอะไรเงี้ยผลสุดท้ายมันมีปัจจัยอื่นเว้ยที่ทำให้แพงอ่ะผมคิดว่าอย่างนี้นะมันก็เลยทำให้ราคามันต่างบวกกับวิธีการทำแล้วก็เมล็ดกาแฟก็มีส่วนด้วยเนี่ยครับกินรวมกันก็ยังกินได้แม่งก็คือกาแฟ
มึงกินแล้วเหรอไม่เห็นมึงกินเลยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ยตากล้องจะเชียร์เหี้ยอะไรเนี่ยกูก็ไม่ได้นอนแล้วเนี่ยวันนี้ไอ้สาแป้งแดกท้องอืดไปหมดแล้วเนี่ย ใครจะแดกเหี้ยอะไรก็แดกไปตามกำลังซื้อครับก็ใครอยากแดกอะไรก็กินกันไปครับผมก็มากินให้ดูเฉยๆว่าสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากรู้ว่ากาแฟอะไรแม่งแบบอร่อยมากกว่ากันตอบไม่ได้ครับแล้วแต่ลิ้นแล้วแต่รสคนว่าจะชอบเข้มหรือแบบฉุนหน่อยหรือว่ามาสายนวลแบบว่าหวานแพงๆหน่อยอะไรอย่างนี้วันนี้ครับผมก็จบการรีวิวครับกาแฟทั้งหกยี่ห้อครับที่แบบว่าเหมือนเราคุ้นตากันในห้างตามท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นตัวแทนได้แหละของกาแฟแบบว่าต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยต่อไปครับผมก็เดี๋ยวจะมากินอะไรหรือว่าจะทำอะไรให้ทุกคนดูครับก็ฝากด้วยครับกด Subscribe ต่างๆนานาครับผมไม่ย้ายไป Twitch แน่นอนครับผม <laughs> จะย้ายได้ไงล่ะไอ้เหี้ยสัตว์ไม่มีคนดูเลยใน YouTube <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ครับผม